สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจ ลงทุนประกันชีวิต in USA by ชุ้ง วันนี้ผมจะมาทำเคสประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ หรือ IUL ของผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปี สุขภาพดียอดเยี่ยม ค่าเบี้ยต่อเดือนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญกับอีก แปด เซนต์ จ่ายเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี แลกกับวงเงินคุ้มครอง ห้าแสน เหรียญตลอดชีวิต หมายความว่าเมื่อกรมธรรม์อนุมัติและเพื่อนๆจ่ายเบี้ยประกันงวดแรกแล้ว ความคุ้มครองจะเริ่มทันทีครับ เพื่อนๆจ่าย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญกับอีก แปด เซนต์ เพื่อแลกกับเงิน ห้าแสน เหรียญครับ ส่วนความคุ้มครองมีอะไรบ้าง กรณีเสียชีวิต คนที่เพื่อนๆรักจะได้รับทันที ห้าแสน เหรียญ แต่ถ้าเกิดทุพพลภาพ บาดเจ็บร้ายแรง เป็นโรคร้ายแรง เป็นโรคระยะสุดท้าย หรือเป็นอัลไซเมอร์ เพื่อนๆจะได้รับเงินที่จะใช้ในการดูแลตัวเอง ตามจำนวนที่ระบุในกรมธรรม์ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้รายละเอียดของโรคต่างๆ ที่จะได้รับเงินทดแทน เพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่เพจของผมนะครับ นอกจากนี้ ถ้าเพื่อนๆมีอายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรง เงินที่เพื่อนๆจ่ายไปไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่เขาไปช่วยเพื่อนๆทำงาน เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองอยู่ครับ เบี้ยที่เพื่อนๆจ่ายไปทั้งหมด ยี่สิบ ปี จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย เหรียญ ตอนเพื่อนๆอายุ สี่สิบ แต่เพื่อนๆลองดูเงินสะสมของเพื่อนๆสิครับ ตอนอายุ สี่สิบ ปี เพื่อนๆมีเงินสะสมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แล้วถ้าเพื่อนๆปล่อยให้เงินทำงานไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ หกสิบห้า ปี เพื่อนๆจะมีเงินสะสมอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กับอีก ห้า เหรียญเลยทีเดียวครับ แล้วเพื่อนๆลองดูที่อายุ เจ็ดสิบห้า นะครับ เงินสะสมที่มีจะกลายเป็น หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน กับอีก สามสิบหก เหรียญ ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ เพื่อนๆมีเงิน ห้าแสน เหรียญสำรองอยู่ในกระเป๋า เพื่อคอยคุ้มครองเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเสียชีวิตหรือเจ็บป่วย ตั้งแต่วันแรกที่จ่ายไปตลอดชีวิต อีกทั้งยังมีเงินเก็บสำรองไว้สำหรับเกษียณ ในกรณีที่เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวอีกด้วยนะครับ ประกันชีวิต ตายจ่ายเจ็บช่วยป่วยให้เงินไปรักษา สุขสบายมามีเงินใช้ตอนเกษียณนะครับ ทำก่อนคุ้มครองก่อน ติดต่อผมได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ